จังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวบ้านรักไทย หมู่บ้านท่องเที่ยวชื่อดังของอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ที่ติดอันดับ สามสิบสี่ จาก ห้าสิบ หมู่บ้านที่สวยที่สุดในโลก โดยนิตยสาร Forbes จัดอันดับล่าสุด และยังเป็นหมู่บ้านเดียวของไทยที่ติดทำเนียบโลก โดยมีนางสาวชุติพรเสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธาน พร้อมขบวนแห่เฉลิมฉลองบรรยากาศเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติร่วมงานคึกคัก บ้านรักไทยถือเป็นจุดหมายท่องเที่ยวยอดนิยมในช่วงเดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์ของทุกปี นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสเสน่ห์อาหารจีนยูนาน ล่องเรือชมทะเลสาบ ท่ามกลางอากาศเย็นสบายและธรรมชาติที่เงียบสงบ การได้รับการจัดอันดับครั้งนี้สะท้อนศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของแม่ฮ่องสอน ที่เต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตเรียบง่ายของชุมชน พร้อมช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ สร้างรายได้ให้แก่คนในท้องถิ่น และประชาสัมพันธ์ให้จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ ทั้งนี้จังหวัดยังฝากเตือนนักท่องเที่ยวให้ตรวจสอบข้อมูลการจองที่พักจากช่องทางทางการ เพื่อป้องกันการถูกหลอกจากเพจปลอมหรือมิจฉาชีพที่แอบอ้างชื่อบ้านรักไทย
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี เฮิร์บ
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า